สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันนะคะกับแรนดอมความรักความสัมพันธ์ เป็นดวงสุ่มนะคะ หากใครเข้ามาใหม่ยังไม่ทราบก็ฝากไปดูคลิปเก่าๆด้วยนะ มาดูกันว่าในแรนดอมนี้เราจะมาพูดถึง เอ่อ เกี่ยวกับว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ เอ่อ เขาคิด มันจะไปถึงแค่ไหน ความสัมพันธ์นี้มันจะยืนยาวแค่ไหน และเขาคิดยังไงเกี่ยวกับคุณบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ดูจากพลังงานนะ เขาอะมองการไกลเชียวนะ เขาอาจจะไม่บอกคุณก็ได้นะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เอิ่ม ดูเหมือนว่าเขาวางแผนนะว่า อยากจะ เข้ามาจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ บางคนที่ มีการ เอิ่ม เงียบหายหรือว่างอนกันอยู่นะ เขาก็จะกลับมาแก้ไข กลับมาง้อในความสัมพันธ์ กลับมา ให้มันเป็นเหมือนเดิมให้ได้ ให้มันดีกว่าเดิมให้ได้ อะไรเงี้ย อย่างน้อยก็จะมี เอ่อ ความ สุขสบายกาย สุขสบายใจ อาจจะมีงานรื่นเริงเกิดขึ้นนะ ได้อยากจะมาพบเจอกับคุณ มาพูดคุยนะ อะไรที่มัน มีความลังเลไม่ชัดเจน เขาก็พร้อมที่จะเปิดใจ นั่งคุยกับคุณได้เลยนะ ที่เขาจะกลับเข้ามาในครั้งนี้ ดูเหมือนว่าความคิดถึงของเขาว่ามีต่อคุณน่ะ มันมากมายเหลือเกิน อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันนะ ความสัมพันธ์นี้ที่ไม่ค่อยได้เจอกัน ทำให้เขามีความมั่นคงในความรู้สึก ที่เกี่ยวกับคุณ มันก็เลยทำให้มีความชัดเจนเกิดขึ้นในใจเขาว่า เขาอยากมีความมั่นคงกับคุณ อยากจะให้มันมีความชัดเจนมากกว่านี้ ระหว่างคุณกับเขาในช่วงที่ห่างหายกันไปนั้น เอ่อ ต่างคนต่างทำงาน แต่เขารู้ว่าความรู้สึกของ ของเขาว่าที่มีต่อคุณน่ะ มันไม่ได้จางหายกันไปเลย แล้วมันยังมีความรู้สึกที่ มั่นคง มีความรู้สึกกับคุณ ไม่ลดลงเลยนะ เพราะบางคนอาจจะ อยู่ไกลกัน แต่บางคู่บางคนอาจจะมีความรู้สึกลดลง เพราะว่า ไม่ค่อยได้พูดคุยไม่ค่อยได้เจอหน้ากันมากนัก แล้วอีกอย่างต่างคนต่างอยู่ก็ต่างคนก็ต่างเจอเอ่อเพื่อนเพื่อนใหม่ หรือว่าสิ่งต่างๆนานาที่เข้ามา เย้ายวนใจให้คุณได้พบเจอนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน มันก็ไม่สามารถทำให้ความรู้สึกมั่นคงทางจิตใจที่เขามีต่อคุณมันลดน้อยลงไปได้เลยนะ และเขาก็หวังว่าคุณมีความรู้สึก ดีกับเขาเหมือนเดิม ยังคงมั่นคงกับความรู้สึกเหมือนที่เขามีให้คุณ เขาหวังว่าอย่างนั้นนะ และเขาก็ได้คิดมากคิดต่างๆนานานะ หวังว่าคุณจะ มั่นคงกับเขา และเขาจะได้เดินหน้าต่อในการวางแผนในเรื่องของความมั่นคงในความรัก อาจจะพัฒนาให้มันมากขึ้นไปนะ อาจจะ พูดคุยของในเรื่องของการแต่งงานอยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย และเขาหวังว่าคำตอบที่คุณจะให้เขามันจะเป็นไปในทิศทางที่ดี เขาก็ลุ้นระทึกอยู่ในใจนะ ดูเหมือนเขาคิดเองแล้วเขาก็ ลุ้นแล้วก็กังวลกลัวอยู่ในใจนะว่าหวังว่าเขาจะไม่คิดเองคนเดียวใช่ไหมว่าคุณจะมาร่วม กันเป็นครอบครัวเดียวกับเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็ในใจก็ยังกลัวคุณจะปฏิเสธอยู่ เพราะว่า เป็นความห่างไกลกันนั่นเองนะ เพราะเขาคิดเองแล้วเขาก็อยู่ห่างไกลกับคุณ แต่เขาก็อยากเดินทางเข้ามาหาเพื่อพูดคุยกับคุณในเรื่องนี้ แล้วก็ คาดหวังเอาไว้ว่ามันจะเป็นคำตอบที่ดีสำหรับเขานะ คุณจะไม่ปฏิเสธเขาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็คิดแล้วก็กังวลหนักอยู่เหมือนกันนะ ส่วน ใครที่เป็นความรักที่มันแบบว่าอาจจะมีการ เงียบหายกันไปหรือว่ามันไม่ชัดเจนน่ะ ก็จะมีคนเข้ามาง้อนะ แล้วก็เขาก็หวังว่ามันจะกลับมาดีกว่าเก่านะ ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณ มันจะวนกลับเข้ามานะคะ ก็หวังว่าเขาก็ยังรอคอย อยากจะให้คุณ มีใจเปิดใจให้เขาหน่อย เขาจะเข้ามาคุยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ บางคนก็รอคอยคุณว่าคุณจะติดต่อเขาไหม คุณยังรอคอยเขาอยู่ไหม ยังเฝ้า เฝ้ารอ ก็เป็นห่วงความรู้สึกของคุณเหมือนกันว่าคุณจะเป็นอย่างไรในช่วงที่เราห่างไกลกันอะไรประมาณนั้น วิตกกังวลอยู่นะ และแล้วเขาก็ ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะพยายาม take action เข้ามา ไม่ว่าผลมันจะเป็นอย่างไร ทั้งๆที่เขาก็มีความวิตกกังวลไม่น้อยไปเลยนะ และเขาคิดว่าการเงียบหายหรือการ จบกันไปสำหรับบางเคสนะ มันจะเป็นการเริ่มต้นสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนคนที่อยู่ไกลกัน เขาวางแผนแล้วว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณ อืม ถ้าให้แม่หมอตีให้ก็คือ น่าจะเร็วๆนี้ช้าสุดไม่เกินสามเดือนนะ ไวสุดก็ไม่เกินสามวันนับจากที่คุณได้ยินคลิปนี้นะคะ เขาหวังว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหลังจากที่พูดคุยกันไปแล้ว มันจะดำเนินไปในทิศทางที่ดีมากๆ คุณน่าจะตอบรับและเห็นด้วย เห็น คล้อยตามหรือว่าพูดคุยกันเข้าใจกันไปในทิศทางที่ดี แล้วก็จบไปในทิศทางที่ดี แล้วก็พร้อมที่จะเป็น ครอบครัวนะ เพราะว่าเขา ไม่อยากจะเหงา ไม่อยากจะโหยหา ไม่อยากจะเอาแต่คิดถึงคุณนะ เพราะว่าอยู่ไกลกันมัน มัน เขารู้สึกว่ามันทรมานเหลือเกินนะ อยู่ไกลกัน แล้วก็คิดถึงกันนะ ก็แรนดอมนี้ให้เป็นทุกสถานะนะ เพราะว่าอาจจะเป็นคนคุยที่มีความมั่นคงต่อกันอยู่แต่อยู่ห่างไกลกัน ก็เลยมีความโหยหาในความรักมากๆ หรือเป็นความรักที่มัน เงียบหายกันไป ไม่ว่าจะเป็นโกรธกันงอนกันหรือว่า เอ่อ เลิกลากันไปแล้วเนาะ ดูมีความคิดถึงกันมากๆ แล้วก็ไม่ได้เจอกัน โหยหากันเป็นระยะทางนะ มีความห่างไกลกันเกิดขึ้น และแล้วเขาก็ได้ตัดสินใจให้มันแน่ชัดแล้วก็จริงจังกับเรื่องนี้มากขึ้นนะ เขาถึงจะได้ เข้ามาพูดคุยกับคุณให้มันเป็นกิจลักษณะนะ เขาก็ได้แต่หวังว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดี คนคนนี้วางแผนไปเครียดไปนะ เพราะเขาลุ้นระทึกก็คาดหวังไปในทิศทางที่ดีมากที่สุด แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะคิดเหมือนกับเขาไหมนะคะ อยากจะให้เวลานี้มันเปลี่ยนผ่านไปตอนที่คุณ เขาจะลุ้นระทึกตอนที่คุณ จะตอบเขาอะ จะให้คำตอบเขาอะว่า จะ say yes หรือ say no นะ จะเห็นด้วยไหม หรือคุณจะปฏิเสธเขาไหม อะไรอย่างเงี้ย เขาลุ้นระทึกตอนนั้นมากเลยนะ แต่เขาก็ไม่อยากจะอะไรมากมายละ อยากจะเข้าไปหาคุณ พร้อมจะเข้าไปหาคำตอบด้วยตัวเองเหมือนกันนะ เพราะว่าอะไร ทำไมเขาถึง คิด ที่จะวางแผนที่จะจริงจัง ทั้งๆที่ความสัมพันธ์นี้มันก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะ เหมือนกับว่าก็ต่างคนต่างอยู่มาแบบนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วไม่ใช่เหรออะไรเงี้ย คุณก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร แต่ทำไมเขาถึงได้ตัดสินใจแบบนี้เกิดขึ้น ก็เพราะว่าอย่างที่บอกไปเขาคิดถึงคุณมากเนาะ ยิ่งห่างไกลยิ่งคิดถึง และมันเป็นโชคชะตาเนาะ โชคชะตาที่จะนำพาให้คุณกับเขาได้พบเจอความรักนะ ถ้าเป็น เอ่อ โชคชะตาของเนื้อคู่ โชคชะตานำพาเป็นความรักเป็นคู่กัน ก็จะมีการลงเอยในทิศทางที่ดีนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะไม่มีการแอคชั่นเกิดขึ้นนะ เพราะว่าเขา เอ่อ น่าจะมีความที่อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณด้วยแหละ เพราะดูเหมือนว่าเขาก็ไม่อยากให้ใครมายุ่ง ไม่ ไม่อยากให้ใครมาวุ่นวาย ระหว่างที่เขาไม่ได้อยู่กับคุณนะ เขาก็คิดมากคิดหนักแหละ เขาก็คิดว่าต้องมีคนมา เอ่อ จีบมาพูดคุยกับคุณแน่ๆ อะไรประมาณนั้น ถึงแม้เขาอาจจะมีความมั่นใจลึกๆในใจเขาบ้างนะ มีความมั่นใจอยู่นิดหน่อยว่าคุณอาจจะไม่สนใจคนอื่นเท่าเขาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย คุณยังหนักแน่นอยู่ที่เขาใช่ไหม แต่เขาก็ ก็ยังบอกแล้วว่ามันเป็นความมั่นใจเล็กๆน้อยๆอยู่ในใจเขา เขาก็อยากจะเอาที่มันชัดเจนก็คือ เอ่อ หมายถึงว่าอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของผูกมัดคุณอะไรอย่างเงี้ยว่าเราเป็นแฟนกันนะ อาจจะมีการพูดคุยกันให้เป็นกิจลักษณะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพื่อความมั่นใจเพื่อความแน่ชัดเจนในใจอะไรของเขานะ อาจจะพูดคุยแล้วจะเป็นยังไงต่อไปก็เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปเนาะ แต่ในคลิปนี้ขอต่ออีกนิดนึงนะ เขาก็ไม่อยากอยู่คนเดียว แล้วก็ไม่อยากจะเสียใจนะ ที่วันใดวันหนึ่งคุณอาจเปลี่ยนใจไปจากเขานั่นเอง เพราะความห่างไกลกัน มันทำให้เขาเศร้ามาก มันทำให้เขาหวาดกลัวนะว่าถ้าคุณเปลี่ยนใจล่ะ ถ้ามีใครชนะใจคุณได้ไปล่ะ อะไรอย่างเงี้ย เขามีความระแวงเกิดขึ้นนะ แล้วเขาก็ บอกได้เลยว่าเขาก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ คุณกับเขาได้เป็นคู่กันนะ อย่าให้ใครมาพิชิตใจคุณไปได้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณ ไม่ให้ใครเข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรประมาณนั้นด้วยนะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่อยากเป็นโสดแล้ว เขาไม่อยากทำตัวลันลา สบายอกสบายใจอยู่คนเดียวแล้ว เขาพร้อมที่จะมีคุณเข้ามาในชีวิตนะ เพราะถ้าเขาไม่รีบตัดสินใจ เขาก็กลัวเหมือนกันนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันจะงอนแง่นหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น เพราะความห่างไกลกัน บางคู่บางคนที่เขาเห็นมารับรู้มา มันก็ทำให้ความสัมพันธ์มันจืดชืดจืดจางกัน แล้วก็จบกันไปในที่สุดนั่นเองนะ เขาพร้อมที่ จะสละโสดแล้วอะไรประมาณนั้น พร้อมให้ความชัดเจนแล้วก็มั่นใจแล้วว่า หนึ่งเดียวก็คือคุณ ก็คืออยากจะเข้ามาพูดคุย อยากจะ คิดที่จะทำแบบนี้นะ วางแผนมา อาจจะคิดมาสักพักแต่มันก็ประติดประต่อมาเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่รู้ว่าคุณจะ เห็นว่าอย่างไร อะไรอย่างเงี้ย เขาอยากจะมีความสุขกับคุณเหมือนเดิมนะ เหมือนกับเขาคิดถึงวันเวลาเก่าๆ แล้วก็วาดฝันไว้ว่าในอนาคตน่ะ เขาได้จินตนาการเกี่ยวกับคุณว่าถ้าเขาอยู่กับคุณเป็นครอบครัวได้แต่งงานเป็นคู่รักกัน มันจะมีความสุขแบบนั้นแบบนี้ มันจะเขาจะวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วว่า ถ้าไม่วางแผนให้เรียบร้อยก็คือวางแผนไปขั้นหนึ่งแล้วว่ามันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เป็น step step ไปนะ เขาได้ตัดสินใจแล้วคนคนนี้ชอบคิดวางแผนไกลนะ วางแผนเป็นคนที่การงานเขาก็จะเป็นคนที่มองการไกล มองเอ่อวางแผนในเรื่องของต่างๆให้มีความมั่นคงนั่นเองนะ แล้วก็ เขาก็จะเตรียมตัวเตรียมใจนะ เข้ามาพูดคุยกับคุณในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันจนจบนะ ขอขอบคุณที่ เป็น เอฟ ซี คนเก่าๆ เห็นหน้าเก่าๆ คอมเมนต์มาก็ดีใจนะคะ ทุกคลิปเลย คนใหม่ๆก็ยินดีต้อนรับนะคะ ก็ฝากติดตามช่องทางอื่นๆด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ถ้าใคร ชื่นชอบพลังงานก็ฝากกดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดให้กำลังใจ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะคะ ใครอยากให้ทำหัวข้อเรื่องอะไรก็ทักมาคุยกัน หรือโพสต์ไว้ก็ได้นะคะ มีเวลาจะเข้าไปอ่านทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ